ตอบทุกข้อสงสัยเสื้อพิมพ์ลายคืออะไร แล้วสกรีนได้ไม่จำกัดสีจริงหรอ ผ้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปนี้ค่ะ หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่า เอ๊ะ แล้วเจ้าเสื้อพิมพ์ลายเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ให้ลองนึกถึงนะคะ พวกเสื้อกีฬา เสื้อฟุตบอลต่างๆนะคะ นั่นแหละค่ะ เรียกว่าเสื้อพิมพ์ลายนั่นเอง แต่หญิงขออัปเดตนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้เสื้อพิมพ์ลายไม่ได้เป็นที่นิยมเพียงแค่เสื้อกีฬาเท่านั้นแล้วค่ะ เพราะเขามานิยมในหมวดของพวกเสื้อโปโลยูนิฟอร์มกันแล้ว เพราะอะไรนะหรอ เนื่องจากว่าเสื้อพิมพ์ลายเนี่ยนอกจากมีสีสันที่สดใสแล้วใช่ไหมคะ ยังสามารถโปรโมทแบรนด์ของคุณนะคะ สินค้าโลโก้ต่างๆ งานพิมพ์ลายเนี่ยก็จะไม่ยุ่งยากเท่ากับงาน silk screen นะคะ เพียงแค่เราทำแบบออกมานะคะ ผ่านทางโปรแกรมคอมพิวเตอร์จากนั้นก็พิมพ์ลายลงไปบนผ้าสีขาวค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นเสื้อพิมพ์ลายที่ลายสดใสสวยงามคมชัดนะคะ สกรีนได้ไม่จำกัดสีอีกด้วยละค่ะ มาถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยมีคำถามกันมาเยอะมากว่าเอ้าแล้วอย่างเงี้ยเสื้อพิมพ์ลายอ่ะความแตกต่างของผ้ามันคือยังไงแล้วเราจะเลือกแบบไหนล่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือเรื่องของลายทอนั่นเองนะคะ ที่มีความแตกต่างกัน สอง ความหนาบางของเกรดผ้าค่ะ สาม เนื้อผ้าแต่ละเกรดก็ไม่เหมือนกันนะคะ สี่ ความคมชัดของสีนั่นเองค่ะ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me.
มาเริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ นั่นก็คือผ้า แอล พี เจ นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วชื่อเต็มเขาคือชื่อ Light Plus Jersey ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เนื้อผ้านะคะเขาจะมีความเนียนละเอียด แล้วก็มีเส้นใยที่เงานะคะ สายสปอร์ตเนี่ยจะต้องรู้จักผ้า แอล พี เจ กันอย่างดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าผ้า แอล พี เจ เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ในหมวดของพวกเสื้อกีฬาค่ะ ตอนนี้เสื้อยูนิฟอร์มแบบเราๆนะคะ ก็สามารถทำด้วยผ้า แอล พี เจ ได้ดูอย่างตัวนี้เป็นต้นนะเนี่ยเป็นไงงานสกรีนแบบคือคมชัดสวยกริบเนียนมาก ลายนี้เขาเรียกว่าลายเจอร์ซี่นะคะ หรือเขาเรียกว่าการทอผ้าแบบหน้าเรียบนั่นเองค่ะ ผ้าตัวนี้มีน้ำหนักเบาใส่สบายเป็นเส้นใยโพลีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มาพูดถึงฝาแฝดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่คล้าย แอล พี เจ มากๆเลยนั่นก็คือ แอล พี เอส Light Plus Star นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะลักษณะลายทอจะมีเป็นรูปดาวนะคะ ซึ่งหญิงก็พยายามส่องอยู่นะว่าเป็นดาวแบบไหน <laughs> ก็เอาเป็นว่ามันเป็นรูปลายดาวนั่นเองนะคะ แต่ว่าผ้าตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่นอกจากน้ำหนักเบาโดยใช้เส้นใยโพลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเขายังสามารถสกรีนได้คมชัดสวยงามเลย แล้วลายดาวตัวนี้ล่ะค่ะที่จะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีเยี่ยมอีกด้วย ฮีโร่ที่หญิงอยากแนะนำในวันนี้มากที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือผ้า เอฟ พี พี นั่นเองค่ะ ชื่อเต็มเขาคือ Flex Up Popcorn นะคะโอ้โหตัวนี้นี่คือหญิงภูมิใจนำเสนอมากๆเลย เอฟ พี พี ข้อดีแบบปังๆของเขาเลยนะคะ ก็คือว่าผ้าตัวนี้มีการใส่สารเคลือบแอนตี้แบคทีเรียเอาไว้ ซึ่งโลโก้ป้ายสัญลักษณ์ที่มีคำว่า Bac Shield เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นอับที่เกิดจากเหงื่อนั่นเองค่ะ คนไหนที่มีเหงื่อมากหรือแบบไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เวลาใส่เสื้อผ้าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกเหมือนแอบมีกลิ่นตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นตัวผ้า เอฟ พี พี เลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือเขามีตัวเรื่องของแบตชิลอย่างที่สองค่ะน้ำหนักเขาเบาใส่สบายระบายอากาศได้ดีมากแล้วขอบอกเลยนะว่าผ้าตัวเนี้ยแห้งไวกว่าเดิมถึงสี่เท่าด้วยกันโอ้โหคือมันดีมากๆเลยสำหรับหญิงก็คือแห้งสบายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสามนั่นก็คือเราไม่ต้องรีดค่ะ ซึ่งทำให้หญิงรู้สึกว่าประหยัดเวลาชีวิตลงไปได้อีกเยอะเลยนะคะ กับข้อสี่ข้อสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือว่าวิธีการดูแลรักษาแล้วก็การใช้งานเนี่ยง่ายมากๆเลย เพียงแค่คุณซักสะบัดแล้วก็ตากให้แห้งนะคะ จากนั้นก็หยิบเสื้อตัวนี้ใส่ออกจากบ้านได้เลยค่ะ เหลืออีกสองผ้าสุดท้ายที่ยังไม่ได้พูดถึงนะคะ นั่นก็คือ ที เค Micro นั่นเองค่ะ ผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้าที่บอกเลยว่ามีความเงาน้อยกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ก็เลยทำให้ตัว feel ผ้านี้เหมือนกับเสื้อโปโลยูนิฟอร์ม cotton ทั่วไปเลย ผ้าตัวนี้จริงๆแล้วเป็นโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที เค Micro เนี่ยยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของน้ำหนักผ้าที่เบา แต่ว่างานสกรีนของเขาเนี่ยจะคมชัดรายละเอียด detail นี่คือเก็บได้ทุกเม็ดเลยค่ะทุกคน หญิงชอบผ้าตัวนี้มากๆนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อผ้าของเขาจะมีความอยู่ทรงสวย ใส่แล้วก็เสริมบุคลิกของเราได้ด้วยล่ะค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือ Comfort Jersey นั่นเองค่ะ ลักษณะของผ้าเขาเป็นไงคะ ลองดูสิ โอ้โห คมชัดแจ่มแมวมากๆ สีสันสดใสสวยงามสุดๆเลยนะคะ Comfort Jersey ค่ะ เป็นผ้าที่คล้ายกับเส้นใย cotton มากเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่หญิงลองสวมใส่ test เองแล้วเนี่ย รู้สึกว่า feel ของเขาเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะตัวเลย แล้วก็ให้ความเบาสบายนะคะ มีลายทอคล้ายๆกับเสื้อยืดเลยค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าลายเจอร์ซี่นะคะ หน้าเรียบ ทำให้เวลาสกรีนออกมาเนี่ยคมชัดสดใสสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ผ้าตัวนี้เป็นเส้นด้ายเบอร์ สามสิบสี่ นะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยในหมู่ของวัยรุ่นแล้วก็เสื้อผ้าแฟชั่นด้วยล่ะค่ะ เรามาสรุปข้อดีกันค่ะสำหรับเสื้อพิมพ์ลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อโปโลยูนิฟอร์มหรือว่าจะเป็นพวกเสื้อกิจกรรมนะคะ ตัวไหนๆในพิมพ์ลายก็เอาอยู่แน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยก็คือสีสันสดใสสวยงามนะคะ สกรีนได้แบบไม่จำกัดสี สอง เราไม่ต้องรีดค่ะ นั่นก็คือเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาไปสุดๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณซักสะบัดตากก็สามารถหยิบเสื้อพิมพ์ลายเนี่ยออกไปใส่เดินข้างนอกได้แล้วนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ หากว่าใครสนใจอยากจะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับทำเสื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อพิมพ์ลาย เสื้อยูนิฟอร์ม ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยตามด้านล่างนี้นั่นเองค่ะ แอดไลน์มาที่ แอท พี เอ็ม เค Polomaker ค่ะกระซิบบอกอีกนิดนึงนะคะว่าในไลน์เนี้ยมีโปรโมชั่นดีๆอีกเพียบเลย ยังไงคนไหนที่สนใจนะคะ หรือว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บาย